ต้มส้มซี่โครงหมูน้ำหลายๆสดร้อนๆคือสิคัก ครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้สุคนครับพบกับผมนี่แหละครับปามี่กับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้ก็สิมานำเสนอเมนูต้มส้มซี่โครงหมูพู้นแหล้ว สดน้ำร้อนๆใส่น้ำหลายๆ เข้าครัวลงหม้อ ลงครกลงสากแซ่บบักคักพี่น้อง วัตถุดิบก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ซี่โครงหมูแล้วก็ผัก พวกใบ กะเพรา ต้นหอมแล้วก็เครื่องก็มีพริกมีตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็มะขามเปลือก ตามที่เห็นนี่นะครับพี่น้อง เตรียมไว้แล้ว เรียบร้อยแล้วเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง ไปเข้าสู่ เมนูข้าวคั่วแซ่บบักคักเลยครับพี่น้อง อันดับแรกเราก็ ค้างหม้อไว้ครับพี่น้องค้างหม้อทิ้มไว้ พอน้ำเดือดจักหน่อย กำลังสิเดือดแล้วครับหรือว่าอีเดือดจักหน่อยหรือว่าเดือดก็ได้แล้วแต่ครับ สูตรไม่มีสูตรใส่ตัว ทำวันนี้แซ่บบักนี้ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ใส่เกลือลงไปครับพี่น้องที่เห็นนี่ครับใส่เกลือลงไปจักหน่อย กะเอาครับเฮ็ดมื้อนี้แซ่บมื้อนี้มื้ออื่นค่อยว่ากันจำสูตรบ่ได้ พอใส่แล้วก็ เอาเครื่องมาใส่ครับอันดับต่อไปก็ที่เราเตรียมไว้นะครับมีพริกครับ ตะไคร้ใบมะกรูด ข่าแล้วก็มะขามเปลือกแล้วก็ไอ้ หัวต้นหอมครับต้มลงไปเลยครับใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปให้เรียบร้อยพริกก็บ่ตำครับปกติก็อีตำแล้วก็เทใส่นะอันนี้แบบซอยเอาครับ พอใส่ลงไปแล้วก็ ปิดฝาครับผม เตรียมตัวปิดฝาไว้รอให้มันฟดจักหน่อยครับ หรือว่าให้มันฟดบักหลายพุ่นน่ะ เพื่อทำการใส่หมูครับมันนะฟดแล้ววะพูนเนาะมาจอบเบิ่งแล้วมันฟดแล้วก็ ใส่หมูที่เราเตรียมไว้ลงไปครับซี่โครงหมูครับ หนึ่งจานเทลงไปครับ ไม่พอครับน้ำแค่นี้ เรามาเพิ่มอีกหนึ่งจานครับ ใส่ตามกันลงไปเลยครับพี่น้องสองจานครับนี่ครับตามภาพที่เห็นนี่ครับพี่น้อง พูนะลายบ่เห็นว่าน้ำลายๆนี่ก็ ว่ากระดูกก็ลายอยู่เด้อเอาไว้เห็นแล้วก็ทำการปิดฝาอีกครั้งครับ รอให้มันฟดครับพี่น้อง พอมันฟดแล้วก็มาจอบเบิ่งครับฟดแล้วก็ เปิดฝาครับพี่น้อง ทำการปรุงครับ ปรุงโดยน้องพุงโตนครับ ไม่มีสูตรตายตัวครับ อันดับแรกก็หูนะผงนัวครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยใส่ลงไปพี่น้อง ว่าแต่มันเป็นตาแซ่บเฮ็ดรส ตามด้วยรสดี เออ กะเอา บ่พอก็ค่อยว่ากันใหม่มาซิมเบิ่ง แล้วก็น้ำปลาฉีดลงไป สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าครับพี่น้อง ใส่ลงไปเพื่อความนัวครับ อืม สูตรพื้นๆบ้านๆเท่านี้นะ แซ่บบักคัก บ่ต้องว่าน้ำข้นน้ำใสหรอก น้ำใส่ใดก็กินได้ ว่าแต่มันแซ่บมันนัว อันนี้คือต้มส้มหมูครับ เออ ต้มส้มซี่โครงหมูหรือว่าต้มยำมันน่ะ แล้วแต่ผู้เอิ้น ผมเอิ้นต้มส้ม ส้มซี่โครงหมู โอ้ย เว้าแล้วก็มันมันมันทำการซิมครับพี่น้อง ซิมเบิ่ง แซ่บบ่แซ่บก็ปรุงเอา เฮ็ดมื้อนี้แซ่บมื้อนี้ มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ บ่พอก็เสริมลงไปครับ น้ำปูน้ำปลารสดีก็ว่ากันได้ครับ พอปรุงแล้วแล้วจักหน่อยก็ปิดฝาไว้จักหน่อยครับ ให้มันเข้าเครื่องเข้าเนื้อดีๆครับมันนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไอ้ผักมันเนี่ย เอาใส่ปิดท้ายเลยครับพี่น้อง มีใบมะกรูดครับ ใส่ลงไปก่อน ใบมะกรูด แล้วก็ไอ้ใบกะเพรา แล้วก็หอม แล้วก็หอมป้อมนะ บ้านผมเอิ้นหอมป้อมเนาะ แล้วก็หอมสีน่ะ ใส่ลงไปปิดท้าย เทลงไปพร้อมกันเลยครับพี่น้อง อืม ใส่หอมเข้าไปแล้วคือว่ามันอีนัวไปอีกแบบครับ หอมไปอีกแบบ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งครับ ใส่ไว้แล้วก็ทำการคนครับ แล้วก็เสร็จบริบูรณ์ครับพี่น้องเอ้ย แซ่บบักคัก ดึงหูก็บ่ออก ไผมาก็บ่เอิ้นพู้นแล้ว คันได้เว้าอะ มาครับพี่น้อง กินนำกันครับ เตรียมตัวกินข้าวครับ กับน้องพุงโต้นครับ ฝีมือทำเอง ครอบครัวแซ่บบักคักครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการกินครับพู้นนะ น้องพุงโต้นก็คือเก่าครับ กินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ เขาลดหุ่นอยู่ โอเคครับพี่น้อง ตามภาพที่เห็นนี่ครับ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งสีหน้าน้องพุงโต้นเอา แซ่บบักคัก ดึงหูก็บ่ออก ไผมาก็บ่เอิ้นพู้นเนาะ ตามสไตล์อะ <laughs> ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ส่ำนี้นะ กับข้าวก็ได้ มื้อหน้าว่ากันใหม่ สิเอาเมนูหยัง เอาเมนูหยังมาเฮ็ดให้เบิ่งก็ได้ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องหมูโตนเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ติชมกันมาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอตัวไปก่อนไปกินก่อนนะครับ สวัสดีครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่